สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชวนเข้าครัวกับนุชวันนี้ชวนทำไส้แซนด์วิชนะคะ เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะ ชั่วโมงเร่งด่วนยามเช้าๆค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำค่ะ ผักนะคะก็จะมีถั่วข้าวโพดแล้วก็แครอทค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หรือว่าจะไปซื้อที่สำเร็จรูปแล้วก็ได้นะคะ นี่นุชจะใช้แบบสำเร็จรูปค่ะ ใครแพ้ถั่วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จากนั้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็เอามาลวกแบบนี้นะคะ ลวกน้ำร้อนก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็ต้มไข่ ไข่เราจะต้มแค่ 4-5 นาทีก็พอนะคะ น้ำเดือดๆแล้วก็เอาไข่ลงไปนะคะ เพราะว่าจะไม่ให้ไข่นั้นสุกเกินไปค่ะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จะนุ่มๆนิ่มๆอยู่นะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้นี่ค่ะ มายองเนสนะคะ หรือแมเนสนะคะ ใส่ในนี่ค่ะ ผักเมื่อสักครู่ที่เราลวกค่ะ กะปริมาณเอาเองนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะนี่ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใครชอบหวานน้อยหวานมากก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ 2 ฟองนะคะ ที่เราต้มเมื่อสักครู่ค่ะ นี่ค่ะ ยีแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเหม็นคาวนะคะ ไม่เหม็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกขั้นตอนค่ะ อย่าลืมเกลือนะคะเพื่อนๆ เติมเกลือลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะโอเคค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ นี่ค่ะ หาขนมปังมานะคะ จะเป็นแบบไหนก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปในเครื่องพิมพ์นะคะ ใส่ไส้ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยอีกแผ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ประกบลงไปเลยค่ะ รอนะคะ เราไปดูผลงานค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้แซนด์วิชของเรานะคะ ชั่วโมงเร่งด่วนยามเช้าๆค่ะ นี่ตอบโจทย์เลยนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ตอบโจทย์ช่วงเช้าๆได้ดีมากเลยค่ะ เรามาดูไส้ข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ กรอบแล้วก็สุกนะคะ ไข่ไก่รับรองไม่เหม็นคาวแน่นอนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
รสชาตินะคะก็จะหวานๆนะคะ แล้วก็เค็มนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆรับรองชอบค่ะ เพราะว่ามีผักที่เขาชอบนะคะ ทานได้ไม่ยากนะคะ มีทั้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็แครอท ซึ่งเด็กๆก็ชอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ไส้ที่เราทำนะคะ เราทำเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่กล่องนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ เก็บไว้ได้หลายวันเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบาย